มาค่ะมาร้านเฮียวัดนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะนี่นะคะ โชว์เลยค่ะ โชคเก้าชั้นสวยๆค่ะ นี่เท่าไหร่คะ
ชมพูครับ ต้นละสองพันครับ
ต้นละสองพันนะคะต้นนี้
ชมพูเข้าหมดแล้วนะครับ
ค่ะชมพูเข้าหมดแล้วสองพัน
ลายเจ็บๆครับ
ค่ะใบใบอย่างสวยอย่างเจ็บเหรอ
ใช่ครับ ลายเจ็บมากครับ
<laughs> เจ็บ
เนี่ยต้นนี้ลายเจ็บนะครับเนี่ย
ลายเจ็บเจ็บ ลายเจ็บเจ็บมากลายเจ็บปวดมาก
ครับ
<laughs> เหมือนเหมือนกับ
ต้นนี้ก็อนาคตดีนะครับ ชมพูจ๋า
ชมพูจ๋าเลยเหมือนเหมือนสีหล่นลงทั้งกระถางอ่ะอาค่ะสวยมากค่ะแต่เหมือนจะติดจองใช่ไหมคะต้นนี้
ครับผม ใช่ครับติดจอง
ไปแล้วค่ะ นางงาม
สวนใหญ่ที่พัทยา
นางงามประจำร้านไปแล้วนะคะ
ต้นนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ
เอามานี่ค่ะมานี่ค่ะแนะนำเลย
เตาร้างครับตัวนี้
เตาร้างค่ะ
เตาร้างฟอร์มตั้งแม่นะครับ
สวยเนาะ
ใช่ เตาร้างด่างครับ ฟอร์มตั้งแม่
อ๋อเท่าไหร่คะ
ต้นนี้ผมเปิดไว้ที่ สองพันห้านะครับ
สองพันห้าร้อยบาทได้ข่าวว่าแพได้ข่าวว่าเป็นไม้เก่าที่หายากใช่ไหมคะ
หายากมากทำจำนวนยากครับ
อ่า
สองใบก็ตอนนี้ก็เปิดอยู่พันแปดนะครับ
โอ้โห
ราคา
นี
ค่รับ
ใครเห็นแล้วรีบเก็บเลยนะคะ
ครับผม
ไม้เก่าไม้หายาก
ไหมทองครับ
อันนี้กล้วยอะไรคะ
ไหมทองครับ
ไหมทอง
ตอนนี้เป็นไหมทองครับ
เหมือนจะมีสองหน่อนะคะ
ใช่ครับ
อ่าแฝดแฝดแฝดเขามีคู่แฝด
ครับ
ใครชอบผ่าตัดนี่เอาไปเลย
ไหมทองตัวนี้
เผื่อเก็บไว้สัก
ออกกลางต้นครับ
ค่ะอ่าใครชอบเล่นหวย
อ่า นี่ครับ
<laughs> เอาไว้เลยเอาไปเลยเอาไปเลย เท่าไหร่คะ
ไหมทองตัวนี้เปิดไว้ที่สองพันครับ
สองพันนะคะ ได้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะไหมทองต้นนี้นะ
ใช่ครับ ครับผม
อันนู้นเหมือนมีคนเอาแล้วเหรอคะ ถึงแอบไว้น่ะ
ยังครับ
ยังเอามา
เพราะพี่เขาขอดูครับ
อ๋อ
ตัวนี้เป็นประกายดาวกายครับ ทั้งต้นนะครับกาย
ประ ประกายดาวกายนะคะ
กายทั้งต้นครับ
ค่ะกลายทั้งต้นจะกลายไปไหนกลายทุกใบเท่าไหร่คะ
กายทุกใบครับ ตัวนี้เปิดไว้ที่สองพันสองครับ
สองพันสองร้อยบาทนะคะ
ครับ
มีค่าส่งตามจริงนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ส่งไปตะกร้าครับ ตอนนี้ก็
ตะกร้า
ประกายดาวกายทั้งต้น
เออกาย
กันทุกใบเหมือนกันครับ
อ่าทำยังไงนี่กลายหมดเลย
กายทุกใบเหมือนกันครับตัวนี้
สวยมากเท่าไหร่คะ
สวยครับ ตัวนี้เปิดที่แปดร้อยห้าสิบครับ
แปดร้อยห้าสิบอ๋อ
เหมือนกันกับต้นนั้นครับ แต่ตัวนี้สวย
ค่ะสวยสวยสวย แล้วอันนี้คืออะไรเหลืองเหลืองเหลือง
อันนี้เป็นมิลคอมพิวติกครับ
อืมทำไมเขาสีเหลืองแบบนี้ล่ะ
ต้นนี้สูงไม่ได้เลย
เหรอ <laughs> เอามาโชว์แล้วกัน
<laughs> สูงไม่ได้ครับ สูงมาก
ใครอยู่แถวโคราชนะคะ มายกไปเลยนะคะ
ครับมายกได้นะพี่นะ
ไม่ส่งนะคะ ไม่ส่งนะมันสูงมากนะคะ ไม่คุ้ม
ครับผม
อ่าต้นนี้ค่ะ
พาริโซ่ครับ
เหมือนจะเหลือแค่สองกระถางนะคะ
ใช่ครับแล้วสองกระถางครับ
สวยมากค่ะลายแบบโอ้ลายกระเสือดาว
ครับ
เท่าไหร่คะ
สามร้อยห้าสิบพี่ครับ
สามร้อยห้าสิบนะคะค่าส่งก็น่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
อ่านี่นะครับ ประมาณสองร้อย
สองร้อยเลยเหรอ
เพราะว่าสูงเลย
อ๋อ
ตะกร้าสองชั้น
อ๋อค่ะ
ใช้ตะกร้าสองชั้นครับเนี่ย
ประมาณสองร้อยนะคะ ค่าส่งเนาะ
ตะกร้าสองชั้นครับ
แต่คุ้มค่ะ คุ้ม เอาไปปีนต้นไม้ปีนเสาได้เลยนะคะ
ใช่ครับตัดโค้ได้ครับ
อันนี้เสน่ห์จันทร์อะไรคะ
โกเมนครับ
โกเมนด่างไหม
โกเมนธรรมดาครับ แต่ด่างด่างกายลายหินอ่อนอยู่ถึงครับ
อ๋อ โกเมนธรรมดาขายเท่าไหร่คะ
สองร้อยครับพี่
สองร้อยอันนี้เอาฟอร์มนะคะเอาฟอร์มนะอันนี้ค่ะ
ครับ ออโบครับ
อัมโบเท่าไหร่คะ
ต้นนี้ขอห้าร้อยแล้วกันพี่
ห้าร้อยเหรอ ห้าร้อยเหรอ
ห้าร้อยครับ
โอ้โห ห้าร้อยค่าส่งอยู่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณร้อยกว่าบาทครับต้นนี้
เออคุ้มมากเลยค่ะ
ครับ นี่นะใบใหม่นะครับ
จะมีใครยกไหมเนี่ย ห้าร้อยบาทนะคะใบใหม่ยอดใหม่อย่างสวยนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
คือแยกร่างได้เลยนะเนี่ยเป็นสองกระถางเลยนะเนี่ย อืมคุ้มคุ้มคุ้มอันนี้ค่ะ
อันนี้พลูฉลุอินโดด่างอินโดครับ
พลูฉลุ พลูด่างอินโดพลูฉลุด่างอินโดนะคะเท่าไหร่คะ
ใช่ครับ กระถางนี้สามร้อยแปดสิบครับ
ส่งใช่ไหม ส่งไหมส่งไหวไหม
ราคาสามร้อยแปดสิบครับ
อ่า
ส่งก็น่าจะกล้าสองใบครับ
เออค่ะใครที่ไม่ติดค่าส่งนะคะเอาไปเลยค่ะมายกไปเลย
ครับตรงนี้
สั่งไปเลยค่ะส่งนะ
ครับ
เดี๋ยววัดเขาส่งอยู่นะคะอันนี้ค่ะ
ส่งได้ครับ ส่งไม่ได้แต่หอระฆังครับ
อัมโบนะ อัมโบไม้วางข้อนะคะ
ครับ
เท่าไหร่คะ
ต้นนั้นเป็นใบละร้อยยี่สิบครับ
ใบละร้อยยี่สิบนะคะต้นไม้เราจะลอยอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม <laughs> โอ้ยลอยอีกแล้วว่าทางโน้นนะ
ลมแรงมาก แรงมากครับวันนี้
แรงมากอันนี้ค่ะประกายดาวใช่ไหมคะ
เสน่ห์จันทร์โกเมนด่างลายหินอ่อนครับต้นนี้
โกเมนด่างลายหินอ่อน
หมดแล้วนะครับ
ว้า
มีแค่เหลือต้นเดียวนะครับ
ค่ะ
ต้นเหมายกไปแล้ว
อ๋อเท่าไหร่คะ
ต้นนี้เปิดที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
สี่ร้อยห้าสิบนะคะสวยมากสวยมาก
โกเมนกาย ด่างลายหินอ่อนแล้วใบนี้กายเหมือนประกายดาวนะครับ
อืมค่ะนึกว่าประกายดาวเห็นตอนแรกโกเมนนะคะโกเมนด่างนะคะ
โกเมน ใช่ครับ หกร้อยห้าสิบครับ
อืม หกร้อยห้าสิบนะคะโอกิโกแบบโอ้
โอเค หกร้อยห้าสิบบาทนะครับโอเค
ได้เป็นหกเจ็ดกระถางเจ็ดหน่อเลยมั้งน่ะ
ครับได้เยอะมาก
ค่ะสวยค่ะ
ติดไปเลยครับตัวนี้
แล้วก็ไม่มีใบบอบช้ำนี่อยู่นิดหน่อย
ตัวนี้จะเป็นใบจะทิ้งครับใบจะทิ้งครับ
ถือว่าสวย ค่ะใบจะทิ้งเนาะ
แต่ทิ้งใบนะครับ ต้นแม่จะทิ้งใบครับ
ค่ะอันนี้ค่ะ
ตัวนี้เป็น
ออดิบ
เหลืองอันดามันแท้ครับ
เหลืองอันดามันเท่าไหร่คะ
ตัวนี้สามร้อยห้าสิบครับ
สามร้อยห้าสิบนะคะมี
สามต้น
สามแล้วน่าจะมีไข่ด้วยมั้ง
สามต้นในหนึ่งกระถางครับ
ค่ะ อันนี้ไม้ยอดค่ะอัมโบไม้ยอดนี่เท่าไหร่
ครับ ตัวนี้สองร้อยห้าสิบแล้วกันพี่
สองร้อยห้าสิบนะคะอันนี้อะไรคะ
ตัวนั้นเป็นโอกิเหมือนกันครับ
โอกิเท่าไหร่
ต้นนี้สามร้อยห้าสิบครับ
สามร้อยห้าสิบนะคะ
ใหญ่ๆครับ
อันนี้โอกิเล็ก
ครับ
เท่าไหร่คะ
โอกิตัวนี้ ร้อยแปดสิบครับ
คอมแพคนะคะต้นนี้นะไม่ใหญ่ไปกว่านี้แล้วนะเขาจะอยู่แค่นี้นะคะเท่าไหร่นะสามร้อยห้าสิบ
ครับ ร้อยแปดสิบบาทพี่
ร้อยแปดสิบบาท
เอาไปเลย
นี่น่ารักตามุตามิ
จะจะไปเลยพี่
<laughs> นี่นะคะอันนี้
ก็เหมือนกันครับโอกิครับ
ด่าง
ครับ
ด่างจนเผือก
หลอดใหม่มาเขียวหลอดใหม่มาเขียวครับ
<laughs> หลอดใหม่มาเขียวแล้วอ่า
ไม่ต้องกลัวครับเขียว
เหมือนจะมีสูตรเนาะ
ครับ
ด่างและขาวแล้วเขียวเนี่ยเท่าไหร่เท่าไหร่นะ
ตัวนี้นะครับ ไปร้อยห้าสิบครับตัวนี้
ร้อยห้าสิบบาทแบ่งไปเลี้ยงอ่ะเฮียว่าก็แบ่งให้เลี้ยงอันนี้ค่ะ
แบ่งกันไปเลี้ยงครับ ครับ หน้าวัวดอกนะ
หน้าวัวดอก
ครับ
สวยมากใบสวย
ใบจะเขียวนะข้างล่างครับพี่
ค่ะ นี
ข้างบนแดง
่เท่าไหร่คะ
สองร้อยแปดสิบครับ
สองร้อยแปดสิบสวยมากค่ะโชว์ใบค่ะไม้โชว์ใบ
สวยครับ สวยจริง
อันนี้ด่างเขียวกวักใบโพด่างเขียวไหม
ตัวนี้ด่างเหลืองครับ
ด่างเหลือง
นี่ครับ
กวักใบโพด่างเหลืองนะคะ
นี่ครับต้นใหญ่เขา
นะ
ครับผม
เท่าไหร่คะ
ก็ ประมาณตัวนั้นสองร้อยครับ
ต้นนี้สองร้อย
ต้นละสองร้อยไซส์ใหญ่นะครับ
สองร้อย เอแต่เหมือนพี่ว่ามันจะเป็นด่างเขียวนะคุณวัด
ไม่เขียวครับพี่เหลืองครับแม่เขาแม่เขาเหลือง
<laughs> เหรอด่างเหรอใช่ไหม
แม่เขาเหลืองครับ
อ๋อ โอเค
แม่เหลืองครีม มิ้นครีมพวกนี้ครับ
ค่ะ นี่นะคะมีแบ่งหนึ่งต้นต้นแม่ต้นแม่นี่ก็ขายเนาะ
นี่ครับ
ขายไหมโชว์อ๋อ
ต้นแม่อยู่บ้านครับ นี่ขายหมดเลยครับนี่จะเอามาขายแยกมาครับ
อ๋อนี่ไม้แยกเท่าไหร่นะคะ
ต้นนี้สองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยห้าสิบบาทนะคะนี่สองร้อยนะคะ
ต้นนี้สองร้อย ครับนี่ก็สองร้อยอันนี้ร้อยห้าสิบบาท
อันเล็ก ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ
ครับผม
อ่าเสน่ห์จันทร์ประกายดาว
ครับต้นนี้อยู่ที่พันสามนะครับ
พันสามร้อยบาทนะคะ
ฟอร์มเตี้ยเหมือนเดิม
ค่ะคอมเทค นี่นะคะ สวยงามมากค่ะ ฟอร์มเนี้ยสวยนะคะเขาไม่สูงไม่ใหญ่ไปกว่านี้แล้วเนาะ
ไม่กลัวลมฟอร์มไม่กลัวลม
ค่ะค่ะเท่าไหร่เท่าไหร่นะ
ตอนนี้พันสาม
พันสามนะคะสวยมากค่ะโอ้กระดาษกระโดดกระโดดลอยต้นไม้ก็ลอย <laughs> พวงองุ่น
ครับ ตอนนี้สองพันสาม
ตอนนี้นะคะสองพันสามนะคะใหญ่ๆสีมาแล้วนะคะ
ใหญ่ ยักษ์มาก ครับชมพูครับตรงนี้
ชมพูติดมาแล้วทั้งชมพูทั้งโอรสนะคะดูนะคะลมแรงขนาดนี้นะคะ
สีชามาเลย
เอ อ <laughs> นี่นะคะเนี่ยเราไปสามารถหั่นหั่นข้อได้เลยนะเนี่ยยกยอดได้เลยนะ
นี่ครับ เป็นฟอร์มเตี้ยเหมือนกันครับตัวนี้ ฟอร์มเตี้ยเหมือนกันครับ
ค่ะโอกี่ต้นนี้คะ
โอเคต้นนี้ ขอเจ็ดร้อยครับพร้อมลูกเลย
เจ็ดร้อยบาทค่ะพร้อมลูกค่ะ
ประมาณสามต้น
ค่ะ
สามนะครับ
ยอดได้เลยค่ะ ยกยอดได้เลยนะแล้วอันนี้นะคะสามร้อยห้าสิบนะคะดูดูดู อืม มันอะไรก็ไม่สวยเท่าลายเขาเนี่ยสวยมากใบใหญ่มากเอาวัดหน่อยค่ะวัดแขนหน่อยค่ะนี่นะคะใหญ่ขนาดศอกเลยนะคะอืมเอาไปปีนเสาได้เลยค่ะ
ห้าหกสิบเซนครับ
โอเคค่ะสำหรับร้านเฮียวัดก็มีประมาณนี้นะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ความยาว ครับผม